กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมเป็นประจำนะครับผมพูดเหมือนกันทุกๆวันทุกๆคลิปนะครับผม ผมไม่รู้จะพูดอะไรที่มันแปลกไปกว่านี้นะครับ FC นะฮะ พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับบางวันก็ดึกมากบางวันก็ดึกน้อยวันนี้ก็น่าจะดึกมากอีกแล้วนะครับเนื่องจาก วันนี้พระ ใหม่ๆนั้น หมดนะครับ FC ลงเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ย วันนี้มีพระใหม่มาอวดมารีวิวกันแค่3รายการเองนะครับ FC นะฮะ นี่ฮะ พิมพ์นิยมติดที่3นะครับแล้วก็ พระท่านเจ้ามา พระเก็บนะฮะพระเก็บไว้ เอาไว้ขายยามหิวนะฮะหิวอะไรที่ไม่ได้หมายความว่าหิวข้าวนะฮะ หิวเงินนั่นเอง <laughs> หิวกระตังนะฮะ หิวเงินแล้วมันฟังดูไงไม่รู้นะดูหยาบคายนะหิวกระตังนะฮะ <laughs> หิวมันนี่นะครับผมก็เลยทยอยออกมานะครับผมพระที่แบบ จริงๆแล้วไม่เชิงเก็บหรอกครับบอกตรงอะพระเนี่ย คือซื้อมาแพงนะฮะโดนมาแพงนะครับผม คือขายไปก็ขายไม่ออกนะฮะก็เลยนั่นนะฮะ ถึงจุดหนึ่งนะก็ลองเอามานะครับออกขายดูนะครับผม นะฮะ อ่ะอุ้ยโดนมือโดน กล้องเลยแบบ วันนี้ดูกันนะฮะมีอะไรมารีวิวเอามาหลอก FC กันบ้างนะฮะ หลอกกันดึกๆไปเลยนะฮะกำลังง่วงๆก็จะได้โดนกันดีนักละนะ <laughs> นะครับผม เอาอะไรมาวางเนี่ยนะฮะพญาเต่าเรือนนะฮะ ไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะครับผมอันนี้นานแล้วเนี่ยเคยลงไปนะฮะเขาเรียกว่าแกะจากหินแกะหินอุกกาบาตนะฮะอันนี้ ซื้อเป็นของแปลกนะ ซื้อพี่น้อยระยองมานะครับเนี่ยนานแล้วเนี่ย นะครับผม ก็เขาบอกเป็นของมงคลนะฮะของมงคลหิน อะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจละ ผมลืมไปแล้วนะฮะไปเจอพี่น้อยต้องถาม <laughs> แกะเป็นพญาเต่าเรือนนะฮะเต่านี่ก็เป็นของมงคลนะครับของคู่บ้านเลยนะฮะอันนี้ตั้งไว้บูชาก็ ช่วยในด้านการส่งเสริมเรื่องการ เจ็บไข้ได้ป่วยโชคลาภนะครับ ไม่ได้เสริมให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะเสริมให้แบบว่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะฮะอายุยืนนะครับเหมือนเต่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ถัดมานะครับไปได้ดูของเก่ากันก่อนเนาะนี่ฮะ ติดมือมั่งหลุดจองมั่งอะไรมั่งนะคะเข้ากันไปนะครับผม พระปิดตาเนี่ยนะผมเนี่ยโหอยู่ยังอยู่ยงคงกระพันจริงเลยนะครับผม มาต่อกัน นะ เย้ายวนมากนะแต่ยังขายไม่ได้นะครับอันนี้นะครับใจหนึ่งก็ชอบนะหนึ่งสวยจานดีพิมพ์ปั้นเนี่ยนะครับผม นะ ผงคลุกลักนะครับผมจานทั้งองค์เลยนะครับผม น่ารักมากนะฮะน่ารักจริงๆเลยฮะ น่ารักน่ารักไม่รู้เกจิไหนนะครับผม อันไหนเคยดูกันแล้วก็ให้ดูไม่นานนะครับผม นี่คืออีกองค์นะครับผม เนี่ย ติดมือที่ติดมือนะครับผมเนี่ย นะฮะ โอ้โห ขายก็ต้อง ถ้าเอาตามที่ต่อก็ต้องขาดทุนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับอย่างเงี้ยนะ FT นะครับ พิมพ์ปั้นเหมือนกันนะปิดทองนะฮะทองเก่าปึ๊กเลยนะครับผม นะ สุดความน่ารักนะฮะพิมพ์ปั้นตรงนี้นะครับผม หลวงพ่อปานดูไม่เป็นนะครับผมเนี่ย โดนมาเหมือนจะโดนมาแพงด้วยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวยอมขายกันแบบ ขาดทุนอีลุยฉุยแฉกไปนะครับผม แต่ก็เอากำลังแบบสวยงามนะครับขาดทุนมากก็ จริงๆครับถ้าแรกๆนะ มัวดิดดาร์นะถ้าไม่มัวดิดดาร์นะขายได้หมดแล้วนะครับได้มาแรกนะโอ้โหดิดดาร์เรียกว่าดิดดาร์นะ ศัพท์คำว่าดิดดาร์ในวงการพระเครื่องคือแหมได้พระมาแล้วทำเป็นแบบโอ้โห ทำเป็นเปิดแพงทำเป็นแบบ นะไม่อยากจะขายนะฮะไม่ได้ว่าขายแล้วครับว่าตัวเองนี่แหละนะครับผม สุดท้ายมีต่อกันไม่โดนเนี่ย นะฮะก็เริ่มติดมือนะฮะเนี่ย ตอนแรกทำเป็นดีดดาร์นะฮะ <laughs> ได้แล้วมันโอ้นะฮะ เท่านั้นเท่านี้นะเจ้าเท่านั้นเท่านี้นะครับผม เนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนก็มาต่อกันไม่โดนเนี่ยหลวงพ่อเพชรวัดตะแบกเนี่ยนะครับผมนะฮะ แรกๆก็แข็งไว้ก่อนแข็งไว้ก่อนนะฮะ <laughs> นะครับ นี่พ่อเพชรนะครับวัดตะแบกนะครับ ก็วัดหลวงพ่อทองวัดเขากบแล้วก็สุดยอดเกจิ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ปลุกเสกหลายท่านเลยนะครับเพราะว่าบางคนก็ว่าหลวงปู่ศุขร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผมเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวของใหม่เอาไว้ก่อนนะฮะมาดูนี่อันนี้หลุดจองนะสองรายการเลยนะหลุดจองนะครับผม หลุดจองช่วง ก่อนปีใหม่ นะบอกหลังปีใหม่วันที่1ที่2จะโอนนะนี่ก็นั่นมาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ไป ตามนะผมก็ไม่ได้ไปตามเราหรือนะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยก็เอามาเลยดีกว่านะครับผม ถ้าท่านยังรักสนใจอยู่นะก็ทักกันมาได้นะครับผมเนี่ย พิมพ์นิยมเอนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับ ไม่ใช่ ห้วยเขนพิมพ์ใหญ่เอนะครับผมเนี่ยสวยงามคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกเลยนะครับผม เนี่ยเขาเรียกว่าสวยเดิมนะแต่อาจจะไม่ เรียกว่ายังไงอะ ไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่นะไม่ค่อยมีคราบใครมีอะไรนะครับแต่ถือว่าส่วนตัวก็ดูเป็นพระแท้ดูง่ายเลยแหละนะครับผมเนี่ยส่วนตัวผมนะครับผมก็ยังยืนยันว่าขอขายจบเลยนะครับผม ถ้าจะแบบ พิมพ์ใหญ่เอสวยสภาพนี้ ขายกันแบบราคาทั่วไปก็เป็นแสนอะ 7-8 หมื่นต้องมีอะนะครับ FC นะฮะนี่ฮะดูจุดจ่ายตังค์เนี่ยดูใต้ฐานนะครับผมเนี่ยดูกระแสโลหะใต้ฐานดูนะพระอย่างเงี้ยต้องส่องนะฮะพระอย่างเงี้ยต้องส่องนะครับอันนี้ติดจากงาน ดูคาบเบ้านะฮะที่คอนะฮะ ติดงานวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม พิมพ์ใหญ่เอนะครับผมสวยงามคมชัดลึกเลยครับหลุดจองนะครับผม ไม่ได้ตามหรอกครับผมเพราะว่าเข้าใจว่า ปีใหม่ก็อาจจะ ใช้เงินกันเยอะนะครับผม นัดโอนกันบอกว่า วันที่1ที่2นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ทักไปนะฮะ เนี่ยอ๋อเดี๋ยว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้นัดโอนตั้งแต่บอกว่า วันที่1นะบอกโอนวันที่1นะครับผมสงสัยรอถูกหวยเปล่า <laughs> ไม่ใช่หวยออกจากที่30แล้วนะครับผม นี่ นะ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อทองแดงผิดกฎหมายนะฮะ หรือว่าทองแดงเถื่อนนะแทงทองแดงเถื่อนนั่นเองนะฮะ พิมพ์ ประภามณฑลรัศมีนะครับผมประภามณฑลรัศมีนะครับ โบแดงแสลงใจเนี่ยออกสำริดเลย ออกสำริดออกทองแดงเถื่อนนะ ผิวสองสีเลยนะครับเนื้อออกสองสีเลยนะฮะ เนี่ย โลหะผสมนะครับผมเนี่ย ข้างหน้านี่ออกทองแดงเถื่อนเลยออกแดงๆนะฮะข้างหลังออกแบบ อมดำเนื้ออมเขียวอย่างกับ ดูก้ำกึ่งก้ำกลางเหมือนกับเป็นออกเมฆทรงเมฆสิทธิ์อะไรไปอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะฮะ น่ารักมากเลยนะครับผมเนี่ย ผมเปิดแพงนะฮะองค์นี้เปิดแพงนะครับผม เนี่ย แต่ขายถูกไม่ได้นะครับผม เนี่ย ทุนมาแพงนะครับผม หลุดจองนะครับ FC นะครับ ก็ยังไม่ได้คุยกันหรอกครับอยู่เขาก็เงียบไปนะครับผมก็เลยไม่เป็นไรนะครับผม มาดู พระท่านเจ้ามานะครับพิมพ์อะไรชื่อพิมพ์อะไรผมลืมไปแล้วนะฮะแต่นี้ จำได้ว่าเป็น พิมพ์หน้ากระบี่นะครับเจ้ามาพิมพ์หน้ากระบี่นะครับอันนี้ก่อนนะครับผม นี่จะพิมพ์อะไรฐานสูงหรือเปล่านะครับผมเนี่ย พระท่านเจ้ามานะครับผมนี่ฮะ ซื้อไว้เมื่อหลายปีแล้วนะครับผม ในช่วงที่เคยมีตังมาก่อนนะฮะอย่างที่บอกนะครับผม ซื้อ เก็บว่าผมเป็นคนชอบแบบพระหล่อเก่านะครับพระหล่อเก่า เนื้อก็ออกเหมือนกับ สำริดกึ่งจะเป็นโลหะทองผสมออกอมแดงนะ อมเหลืองอมแดงนะครับผม นี่ใต้ฐานนะครับผม ครับ นะหิวแล้วนะฮะเอาออกมา นี่นะครับสภาพใช้หน่อยนะครับผม เดิมๆนะไม่ใช่ผมใช้นะซื้อมาแบบนี้เลยนะครับผม ครับ พระท่านเจ้ามานะครับ รับรองว่าท่านไม่ได้เข็นทั่วไปอย่างแน่นอนนะดูในการคลองใช้ดูนะเป็นยุบยิบยับยับย่นนะ เนื้อสัมผัสโดนเนื้อโลหะเนี่ยกับเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไม่เรียกว่าตามุ้งรอยแบบเหงื่อกัดอะนะครับเนี่ย นะตามหัวเข่าเนี่ยนะครับผม ลืมไปแล้วนะไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะจริงๆนะ ราคาเนี่ยนี่เหมือนกันนะครับอีกท่านเจ้ามาอีกพิมพ์หนึ่งครับก็พิมพ์หน้ากระบี่นะครับผม ซื้อไว้แพงมากๆเลยนะครับ ในณจุดนั้นวันนั้นสถานการณ์การเงินผมตอนนั้นนะครับผม นี่นะฮะ ทยอยออกมานะพระเก่าพระเก็บนะครับผม นะฮะ โลหะทองนี่ฮะโอ้โหทบายแบบ หยาบมากๆนะฮะทบายหยาบมากๆเลยนะครับ ท่านเจ้ามานะครับผม แล้วก็เรียกดูกันยังไงนะเรียกว่าพิมพ์หน้ากระบี่นะครับผม ปิดท้ายด้วย สายบ้านผมนะครับ พิมพ์นิยม A นะฮะติดที่3นะครับที่งาน ตลาดเครื่อง LR ที่ผ่านมานะงานประกวดวันที่1นะครับผม เอาไว้ท้ายเพราะว่าผมชอบ นะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมชอบนะชอบมากกว่าที่1นะฮะชอบสูสีกับที่2อ่ะนะครับองค์เนี้ยนะครับผม นะ แบ่งป๋า อะไรนะลืมชื่อแกนะฮะ แบ่งป๋ามานะครับนี่ฮะพิมพ์นิยม A นะครับอ่ะ ขยะไม่ได้นี่นะครับผม เป็นพระสภาพใช้นะครับสภาพใช้นะครับนี่ ดูนี่ฮะดูตาพระอินทร์นะครับผมเนี่ย จุดนั้นนะก็เห็นขึ้นมานูนๆหน่อยๆนะครับ นะฮะ เนื้อเขียวปัดนะฮะเนี่ย เป็นพระที่มีเสน่ห์ที่สุดเลยในบรรดา3องค์1 2 3นะครับเนี่ย ดูกันนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรอโบราณรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมเอนะครับผม ลืมชื่อป่านะเคยถ่ายคลิปแกด้วยนะฮะ ป่าย้อยนะของป่าย้อยนะ ป่าย้อยนครสวรรค์นะเนี่ย นะครับ ดูเลยนะครับนี่ฮะ ครับเบาสนิมขุมนะครับผม ถ้าอย่างนี้ยังไงก็ผ่านการใช้นะดีไม่ดีอาจจะ ถักลวดถักอะไรใช้นะครับผมเนี่ยดูซอกนะจุดจ่ายตังค์นะครับผม คือเนื้อหาโลหะอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเป็นพวกวัดขวางเอ่ยอะไรเอ่ยที่แบบไม่ใช่พระหลักล้านเนี่ย เราตัดสินใจซื้อได้ง่ายๆเลยนะฮะราคาหลักพันเนี่ย นะครับ 3,000 4,000 5,000 เราตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะแต่พอเป็นพิมพ์นิยมพระหลักล้านปุ๊บเนี่ยดูสนิมขุมนะ แดงดูโลหะแค่เอาโลหะอมเขียวนี่ก็แบบนะ แล้วดูใต้ฐานนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเป็นพระอย่างที่บอกอะวัดขวางเอ้ยอะไรเอ้ยอย่างอื่นเนี่ย เราตัดสินใจซื้อได้ง่ายอยู่แล้วนะหลักพัน 3,000 4,000 5,000 อะไรเงี้ยนะครับแต่เป็นพระหลักล้านเนี่ยนะ ก็คิดกันแล้วคิดกันอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นองค์นี้เอาไม่ถึงล้านอยู่แล้วนะครับ FC นะฮะ ขอขายจบเลยนะครับขอขายจบเลยนะครับผม มีใจนะฮะ ทัก รักกันมานะดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับผม ดูที่ใช่ซื้อที่ชอบนะครับผม FC ครับ นะ ไม่มีประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับผมขายจบเลยใช้เงินได้เลยนะครับ FC นะฮะ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเอาเงินไปต่อยอดนะฮะซื้อของใหม่เอามาฝาก FC นะฮะ นะครับผม นี่นะครับ พิมพ์นิยม A นะฮะ นี่ทำไมดูเหมือนจะมีมือรองเลยแต่ทำไม กรรมการบอกนิยม A นะฮะ ก็มีตาพระอินทร์นะแต่ไม่มีฮะไม่มีมือรองเขาดูเหมือน หลอนๆเฉยๆไม่ใช่นะฮะต้องชัดกว่านี้นะครับผม บางทีก็อาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันก็ได้นะ เขาก็แบบเกิดจากการหล่อโบราณนะครับ FC นะฮะ เกิดจากหล่อโบราณนะครับผม ที่ผมเห็นในหนังสือมาก็ไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่งนะฮะเหมือนกันในช่วงคิดหนักเลยนะ <laughs> เหมือนกันมากๆในคิดหนักเลยนะ อย่าเหมือนกันจนเกินไปนะครับผมแตกต่างกันบ้างนะฮะ <laughs> เหมือนกันเกินเดี๋ยวโดนนะฮะ <sighs> ก็เนี่ยฮะแก้คิดถึงกันนะครับผมทำคลิปนี้ดึกๆก็ผมแบบคิดแล้วคิดอีกลังเลแล้วไงนั่นดีไหมนะ จะเอามีคลิป มาฝาก FC ดีไหม นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะ มีคลิปไหมต้องหาพระมาลงนะครับ FC นะพรุ่งนี้อาจจะเป็นรวมฮิตติดมือก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ FC นะครับผมแก้คิดถึงกันนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สนใจพระเครื่องเครื่องรางที่เห็นอยู่นี้ก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่าน ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ